Nani?
何？お前はもう死んでいる。
ภาษาไทยก็ไม่เห็นยากเนาะ ก็มีแค่คำว่าตาย แต่พอกลับกลายเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษขึ้นมา มันได้มีแต่คำว่า dead die แล้วก็ death แล้วมันต่างกันยังไงอะแล้วมันตายต่างกันไหมอะหรือมันยังไงกันแน่เนี่ย คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคนครูสกอตเองนะครับจากเพจเรียนอังกฤษกับ Poking English นะครับวันนี้นะครับครูสกอตจะมาพูดถึงเรื่องของ dead die แล้วก็ death ว่าความตาย สาม แบบเนี้ยมันต่างกันยังไงนะฮะหลายๆคนก็ถามมาว่าแบบมันต่างกันยังไงครูนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยอยากจะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Poking English ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูสกอตแล้วก็ทีมงานให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปให้กับพวกเราทุกคนนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับ dead D E A D นะฮะ dead คำแรกนะครับเป็นคำคุณศัพท์หรือว่าเป็น adjective นั่นเองนะฮะเวลาใช้เนี่ยเราต้องเอามาวางไว้ด้านหลังของ verb to be นะครับ verb to be มีอะไรบ้างนะครับ verb to be เนี่ยก็จะมี is am are ครับ was were แล้วก็ been แล้วก็ be นะครับมีด้วยกันอยู่แค่นี้นะฮะดังนั้นนะฮะเวลาใช้เนี่ยห้ามลืม verb to be เด็ดขาดเลยนะ ตัวอย่างเช่น เขาคนนั้นน่ะตายนะฮะใช้คำว่า he is dead หรือว่า he's dead เธอผู้หญิงคนนั้นตายครับ she's dead นะครับพวกเขาตายครับ they are dead หรือพวกเราตายครับ we are dead แล้วก็สุดท้ายครับ ฉันตายครับ I am dead I'm dead นะครับ ก็จะแปลว่านะฮะทุกอย่างเนี่ยคือตายหมดเลยฮะฉันตายเขาตายพวกเขาตายพวกเราตายนะครับ แต่จะสังเกตนะครับว่าคำว่า dead ต้องตามหลัง is am are เห็นไหมแล้วก็จะเป็น was were หรือว่า been หรือว่า be ก็ได้แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับว่าบริบทนั้นเป็นสถานการณ์ในช่วงปัจจุบันอดีตหรือเปล่านะฮะโอเค ต่อกันที่คำว่า die นะครับ D I E die die นะครับเป็นกริยาแล้วเป็น verb นั่นเองนะฮะวิธีการใช้เนี่ยก็แค่เอามาต่อหลังประธานครับ จบแค่นั้น เช่นคำว่าผู้ชายคนนั้นตายครับ he dies ถ้าบอกผู้ชายคนนี้ตายเมื่อสองวันที่แล้ว he died two days ago เห็นคำว่า he died two days ago เติม ed ครับเพื่อเพื่อบอกว่ามันเป็นอดีตนั่นเองนะฮะ แค่นี้ครับ จบแค่นี้ สุดท้ายครับมาดูคำว่า death death นะฮะ หรือว่า D E A T H คำนี้นะครับ death ต้องออกเสียงเป็น death นะฮะ มีส่วนมีเสียง th ลงท้ายนะครับ มันแปลว่าความตายครับ วิธีการใช้ก็คือว่าเราเอามาใช้ในลักษณะที่แปลว่าความตายได้เลยนะฮะ ตัวอย่างเช่นครับ his death is sad การตายของเขาเนี่ยมันเศร้าเหลือเกินนะครับ his death is sad แค่นี้เองนะฮะอ้อลืมอีกอันนึงฮะแถมให้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะบอกว่าคนคนนี้ตายไปจากใจฉันแล้วนะครับ หรือว่าเธอคนนี้ตายไปจากใจฉันแล้ว เราใช้คำว่า he's dead to me he is dead to me นะครับ หรือว่า she's dead to me she is dead to me dead to me แปลว่าตายจากใจฉันแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคำว่า dead die แล้วก็ death ก็จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับในใต้ล่างนี้นะฮะ แล้วก็หรือนะฮะสามารถไป inbox ในแฟนเพจของเราได้เลยนะครับ กับเรียนอังกฤษกับ Poking English ของครูสกอตเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ